มื้อนี้ครูจิมาสอนคำว่าม่วนนะคะ ม่วนในภาษาไทยเอิ้นว่า สนุกสนาน ยกตัวอย่างเช่น ม่วนคัก ม่วนแฮง แปลว่าสนุกมาก ม่วนกรุ๊บ สนุกกับเพื่อน สนุกกับผู้อื่น ยกตัวอย่างเช่น เมื่อคืนก่อนงานเป็นจั่งใด ม่วนบ่ แปลว่า เมื่อคืนก่อนงานสนุกไหม ม่วนกรุ๊บ เสียดายโตบ่ได้ไปนำกันน้อ แปลว่า สนุกมาก เสียดายที่เธอไม่ได้ไปด้วยกัน ถ้าชอบ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กันนะคะ